กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขา ผู้ที่อยู่ทางใกล้และก็ทางไกล ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ที่กำลังรับชมคลิปผู้ข้าอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดขันหมากเบ็งไหว้พระแบบงามๆ พี่น้อง แบบอ่อนช้อยแบบผู้ดีพี่น้องจ๋า เป็นขันหมากเบ็งทรงพุ่มเนาะ หรือว่าทรงบานออกเนาะพี่น้องเนาะ ขันหมากเบ็งทรงนี้ผู้ข้าก็ได้พาพี่น้องเฮ็ดไปหลายต่อหลายคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้สิพาพี่น้องมาพับกลีบขันหมากเบ็ง คล้ายๆ กันกับกลีบผกาเนาะ แต่เวลาเอามาเฮ็ดแล้วก็สิงามไปอีกแบบพี่น้องจ๋า และอีกอย่างมันแตกต่างกับกลีบผกาตรงที่ว่าเราพับเข้ามาแล้วเวลาเราไปประกอบมันสิบ่เห็นเนื้อใบตองข้างใน แต่ถ้าเป็นกลีบผกา มันจะเห็นเนื้อใบตองข้างในเนาะพี่น้องเนาะ บางคนแค่เห็นกลีบนี่ก็พับเป็นแล้ว แต่บางคนก็ยังพับบ่เป็นเนาะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า กลีบนี่ผู้ข้าก็ได้พับไว้ส่วนหนึ่งแล้วเด้อจ้า มีกลีบขนาดเล็ก ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ กลีบการเฮ็ดเนาะเจ้าค่ะ วิธีพับกลีบนี้ก็บ่ได้ยากบ่ได้ยุ่งพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นกลีบขนาดใหญ่เด้อจ้า เวลาพับฉีกใบตองขนาดใหญ่ก็ประมาณ 3 ถึง 4 นิ้วเนาะจ้า พับเฉียงมาแนวนี้จ้า บ่เคิ่งต่อเคิ่งได๋ พับเฉียงมาเลยเคิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ พับเฉียงมาหลายๆ โลดทางนี้จ้า หลังจากนั้นก็พับตัวนี้เข้าจ้า พับเข้าแนวนี้จ้า หลังจากนั้นก็พับตัวนี้ทบกลับคืนมานี่จ้ะ นี่ เฮาก็สิได้กลีบขันหมากเบ็งประยุกต์คล้ายๆ กับกลีบผกาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กลีบสันตัวนี้สิอยู่ตรงกลางเด้อจ้ะ ง่ายบ่พี่น้อง พับง่ายจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวผู้ข้าเฮ็ดให้เบิ่งอีกจักอันเนาะจ้า พับเฉียงมาแนวนี้เลยจ้า พับเฉียงเลยมาเลย พับเฉียงมาอย่างนี้เสร็จ พับตัวนี้เข้าจ้ะนี่ เวลาพับเข้าอย่าพับจุกันเด้อจ้ะพี่น้อง ให้มันมีช่องว่างแบบนี้ไว้ เพราะว่าหยัง เฮาสิหักเข้ามาแนวนี้ได้จ้ะ นี่ หักเข้ามาปุ๊บมันก็จะอยู่ตรงกลางพอดีเลยจ้ะ เนาะ คือสิเป็นเนาะพี่น้องเนาะ พับกลีบนี่ก็บ่ได้ยากเนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มทำยอดเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ใบตองเฮ็ดยอดคือบ่งามแท้นี่พวกว่า ลายคำข่ายอยู่ <laughs> ลายก็ต้องได้เอากั้นใจเฮ็ดแหละ มันบ่มีพี่น้องจ๋า ฉีกใบตองเข้าไปเลยจ้ะ ซ้อนเข้าไปหลายๆ อัน ให้ใบตองเฮาหนาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ซ้อนไปสักสามชั้นจ้ะ แม็กไว้เวลาเฮาม้วนจะได้ง่ายเนาะ หลังจากนั้นก็ม้วนเป็นกรวยเลยจ้ะ นี่ มึง ใบตองก็มีแต่ฮอยบาดฮอยแผล คือมาขี้ร้ายแท้นอ ขี้ร้ายพี่น้องเอ้ย ใบตองบ่งาม มึงเนาะ หาเลือกใบตองงามๆ ก่อน หาใบตองมาปะใส่แล้วพี่น้อง จั่งแม่นมันมีแต่บาดแต่แผล อันนี้ใบตองเก่าเด้อพี่น้องจ๋า ใบตองตั้งแต่เฮ็ดบายศรีเก้าชั้นพุ้นแหละ ยังบ่เหี่ยวอยู่พี่น้อง แต่มันก็เริ่มสิใช้งานบ่ได้แล้วแหละ ผู้ข้าก็เลยต้องใช้หลายอันเนาะ มาซ้อนกันเข้าเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็ม้วนกรวยเลยจ้ะ ม้วนกรวย โอ้ ตัวนี้เลยออกมาบ่ได้ ตัดตัวนี้ออก ตัดตัวในออก บ่ให้ตัวในเลยออกมาเด้อจ้ะ ให้ตัวนอกยาวอย่างเดียว ตัวในบ่ให้เลยออกมาจ้ะ หลังจากนั้นก็ม้วนไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อยากได้กรวยใหญ่เฮ็ดใหญ่ อยากได้กรวยน้อยเฮ็ดน้อยเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเฮ็ดกรวยใหญ่แหน่นิดนึงเด้อจ้ะ มึงกว่า จะฉีกใบตองออกซ้ำมึงกว่า แต่ม้วนกรวยอยู่นี่ก็เสียเวลาหลายนาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้ม้วนได้แล้วไปฉีกใบตองให้มันขาดซ้ำ มือก็ได้ จั่งแม่นไว ก็สิอยากเหลืองๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้ะ ใบตองก็บ่งาม แต่เวลาเฮ็ดแท้ๆ ใบเหลืองแนวนี้บ่เอาเด้อจ้ะ ตัดตีนกรวยออก เพราะว่าหยัง เวลาเฮาแม็กจั่งสิง่ายเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็จะเริ่มแม็กเลยเนาะ ผู้ข้าจะเอาขึ้นสูงนิดนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาขึ้นสูงนิดนึง แม็กทั้งหมดสี่ทิศหรือว่าสี่ทางเนาะจ้ะ ให้ตรงกันคือขันหมากเบ็งทั่วไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เวลาแม็กเนาะจ้ะ แถวที่สองก็สับหว่างให้ห่างๆ กันเนี่ยเด้อจ้ะ ให้ห่างกันนิดนึง สับหว่างกันมาแนวนี้จ้ะ เว้าง่ายว่าชั้นละสี่กาบ หรือว่าชั้นละสี่กีบเนาะจ้ะ แม็กก็ได้ แต่แนวแท้มื้อนี้ หั่น ค้างเลยพี่น้อง สับหว่างกันไปสองแถวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปสับหว่างแถวที่สามจ้ะ สับหว่างอันที่สามให้ตรงกันแรกเด้อจ้ะ อันนี้บ่ต้องเฮ็ดถี่เด้อจ้ะ เฮ็ดห่างๆ กันลงมาเลยจ้ะ แม็กให้อยู่จ้ะ วางให้มันเซิงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า วางบ่เซิงมันก็จะเบี้ยวเลยเด้ มันอยู่ในการที่เฮาวางกีบพร้อมเด้อ ต่อไปแถวที่สี่จ้ะ วางให้ตรงแถวที่สองเนาะจ้ะ สับหว่างกันไปสับหว่างกันมาซื่อๆ เด้อจ้ะ ไม่ต้องเอาถี่เด้อตัวนี้ เอาห่างๆ ไว้ก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า เพื่อเฮาสิต่อยอดกรวยให้มันสูงขึ้นยาวขึ้นเนาะจ้ะ ถ้าเฮ็ดถี่มันก็สิบ่เป็นทรงพี่น้อง เฮ็ดห่างไว้ก่อนจ้ะ อันนี้ได้ทั้งเบิดหกแถวเนาะพี่น้องเนาะ หกแถวหรือหกชั้นเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บัดนี้มาแถวที่เจ็ด บัดนี้พี่น้องจ๋า แถวที่เจ็ดเริ่มเฮ็ดถี่แล้วบัดนี้ แถวที่เจ็ดนี่ยับขึ้นให้เท่ากันกับแถวที่หกเด้อ นี่แถวที่หกตัวนี้ เฮาสิยับตัวนี้ขึ้นบัดนี้ ให้ถี่แล้วได้บัดนี้ ถี่ขึ้น ถี่ขึ้นเรื่อยๆ ได้บัดนี้พี่น้อง นี่ แถวถี่แล้วบัดนี้แถวนี้ สับหว่างคือเก่าจ้ะ แต่เฮ็ดถี่ขึ้นเนาะ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จ้ะ พอได้หกแถวแล้วก็เริ่มเฮ็ดถี่ขึ้นเรื่อยๆ จ้ะบัดนี้ โดยการวางสับหว่างคือเก่าจ้ะ ชั้นหนึ่งก็แค่สี่กีบเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดง่ายๆ เลยจ้ะ สับหว่างกันไปเรื่อยๆ จ้ะ อันนี้ก็สับใหม่ตรงตัวนี้นี่ นี่กีบที่สามแล้วนี่ ไอ้กีบหนึ่ง นี่ บัดนี้พอครบแล้วพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิมาสับใส่นี่ แล้วก็มาสับใส่นี่ สับใส่นี่ สับหว่างกันไปเรื่อยๆ ตัวนี้เฮาก็เริ่มถี่ขึ้นคือกันจ้ะ เริ่มถี่แล้วได้ บัดนี้เฮาสิบ่เฮ็ดห่างแล้วพี่น้องจ๋า เริ่มถี่ขึ้น ถี่ขึ้น ถี่ขึ้นเรื่อยๆ จ้ะ นี่ เริ่มถี่ขึ้นแล้วก็ใส่กลีบใหญ่ขึ้นบัดนี้พี่น้องจ๋า เพราะว่าขันหมากเบ็งมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เด้อจ้ะ มันจะบ่ได้อยู่นิ่งคือเก่า ฉะนั้นกลีบเฮาก็ต้องเฮ็ดเป็นสามขนาดเนาะ มีน้อย มีกลาง แล้วก็มีใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เลยจ้ะ เฮ็ดมาสักพักก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นเฮาก็เฮ็ดสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ เด้อจ้ะ หมายถึงกลีบนี่สิบ่ต่ำเรียงลงแนวนี้เด้บัดนี้ ให้สูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า กลีบนี่เนาะ มันก็สิบานออกพี่น้องจ๋า ให้สูงขึ้นแนวนี้จ้ะ สูงขึ้นเรื่อยๆ เลยเด้อจ้า แต่ก่อนผู้ข้าก็คิดคือกันว่าเฮ็ดแนวใดมันจั่งบานออกแนวนี้ เขาเจ้าเฮ็ดแนวใด เขาเจ้าเฮ็ดแนวใด คิดบ่ตกคือกันพี่น้อง พอเป็นแล้วก็ฮู้จักเทคนิคเนาะจ้ะ ยังก็สิบานออกแนวนี้จ้ะ แต่ก็ยังยึดการสับหว่างคือเก่าเนาะจ้ะ แต่ต้องบานออกเรื่อยๆ เนาะ ก็คือให้เริ่มให้สูงเพียงกันกับตัวนี้ไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง ปลายนะ บ่ให้วางต่ำลงแล้ว ถ้าวางต่ำลงมันจะบ่เป็นทรงได้พี่น้อง มันจะเป็นอีกทรงหนึ่งทันทีจ้ะ อันนี้จะเป็นพุ่มบานๆ ออกงามๆ พี่น้องจ๋า อันนี้คือทรงนี้สามารถเฮ็ดเป็นยอดแม่บายศรีก็ได้พี่น้อง เอาไปไหว้พระธาตุเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้พี่น้องจ๋า ทรงนี้จะสวยจ้ะ คล้ายๆ มงกุฎเทวดาเนาะ หก สอง สี่ หก ง่ายบ่พี่น้องจ๋า สับหว่างไปสับหว่างมาซื่อๆ เด้อจ้า ง่ายๆ เลยจ้า แม็กก็บ่ดี ตอนนี้ก็คือว่าเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จเรียบร้อยได้ทรงตามที่เราต้องการแล้วจ้า ทรงมงกุฎเทวดาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คือจะเว้าก็เว้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ทรงแบบนี้มันจะบานออกเนาะจ้านี่ บานออกแนวนี้ เห็นบ่พี่น้อง บัดนี้เฮาสิปิดงานอันสุดท้ายจ้ะ แถวสุดท้ายเฮาสิปิดงานเนาะ ใส่กันพับนั่นนี่จ้ะ นี่ พับคือกีบขันหมากเบ็งโบราณเลยจ้ะ แล้วก็แปะลงไปเลยเด้อจ้ะนี่ เป็นกลีบสุดท้าย แล้วก็ใช้แม็กแม็กจ้ะ หรือว่าจะใช้เป็นตะปูเข็มก็ได้เด้อจ้ะ แทงไว้เนาะจ้ะ ชั้นสุดท้ายนี่เนาะ นี่แม็กเข้าไปไว้จ้ะ เฮ็ดเรียงกันไปเลยจ้ะ มันมีทั้งหมดจักกลีบ เฮาก็เรียงกันไปเลย มันก็สิมีทั้งหมดแปดกลีบเนาะจ้ะ นี่เฮาก็เรียงกันไปนะนี่ ชั้นสุดท้าย ง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นผู้ข้าก็สิตบแต่งดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วจั่งมาเบิ่งนำกันเวลาผู้ข้าตบแต่งดอกไม้เนาะจ้า และตีนขันหมากเบ็งนี่ผู้ข้าสิบ่ได้เปียให้เบิ่งเด้อจ้า เปียเป็นเปียรัดข้อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผู้ข้าสิ เพื่อความรวดเร็วของคลิปหั้นนะพี่น้องจ๋า ผู้ข้าก็เลยสิบ่ได้เปียให้เบิ่ง เพราะว่าเฮ็ดไปหลายคลิปแล้วเนาะจ้า ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันบัดแล้วเลยเนาะจ้า ว่าสิบ่เปียตีนหมากเบ็งให้เบิ่ง พี่น้องก็สิเปียให้เบิ่งเพราะเป็นพิธีเนาะจ้า จักหน่อยหลายๆ คนก็สิว่าคอมเมนต์มาอีกว่าให้ทำตีนขันหมากเบ็งให้ดูด้วย ผัดสิว่าเนาะ ใช้ใบตองสองแผ่นเด้อจ้า จีกมาความกว้างประมาณ 1 นิ้วเนาะจ้า และผู้ข้าก็สิใช้เป็นริบบิ้นในการเปียเนาะ บ่ใช้ใบตองเด้อจ้า ไผอยากใช้ใบตองก็ได้เนาะ แต่มื้อนี้ผู้ข้าเลือกใช้ริบบิ้นสีขาวเนาะจ้า เอ้า แม็กข่อยไปใสแล้ว ริบบิ้นสีขาวเพื่อความโดดเด่นและความสวยงามเนาะจ้า ใช้ริบบิ้นเปียพี่น้องจ๋า เปียคือใบตองนั่นแหละพี่น้อง แต่ริบบิ้นจะเปียยากหน่อยนิดนึง จะลื่น บ่เหมือนใบตองเด้อจ้า ใบตองมันบ่ลื่นเด้ แต่ริบบิ้นจะค่อนข้างลื่นนิดนึงเนาะ วางลงไปตรงกึ่งกลาง พับเป็นเหลี่ยมอย่างนี้จ้า แล้วก็หักเข้ามา ใช้นิ้วชี้ดัน ดันหักออก นิ้วโป้รองรับนี่ ดึงเข้ามาปุ๊บ นิ้วชี้เฮาหักออกกะ เปียง่ายๆ พี่น้องจ๋า เปียแบบนี้ไปเรื่อยๆ เลยจ้า จนว่าความยาวจะรอบตีนของขันหมากเบ็งเนาะจ้า พี่น้องเจ้าขา ตอนนี้ก็คือว่าเสร็จเรียบร้อยเนาะเจ้าค่ะ ตกแต่งเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งรวมๆ ก่อนเนาะเจ้าค่ะ รวมๆ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือพัชชาตกแต่งเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ จ้ะบัดนี้ ทีละจุดเนาะจ้า เป็นจั่งใดพี่น้อง สวยงามอยู่บ่เจ้าคะ ตกแต่งด้วยดอกรักหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตกแต่งด้วยดอกรักเบิดเนาะพี่น้องเนาะ รวมๆ ก็จะประมาณนี้เนาะเจ้าค่ะ ขันหมากเบ็งไปวัดไปวาไหว้พระเนาะเจ้าค่ะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเจ้าค่ะ การตกแต่งดอกไม้อยู่ที่จินตนาการของพี่น้องเลยเด้อเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ อยากได้แนวใดก็ได้เนาะเจ้าค่ะ อันนี้พัชชาก็สิตกแต่งด้วยดอกรักหมดเลยเจ้าค่ะ พอดีมีแต่ดอกรักสีม่วงเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยใส่ดอกรักสีม่วงเนาะเจ้าค่ะ ใผอยากจะใส่สีขาวก็ได้เด้อพี่น้องเจ้าค่ะ เป็นแนวใดก็ฝากพี่น้องติชมเข้ามาเด้อพี่น้องจ๋า ว่าถึกอกถึกใจพี่น้องบ่เนาะเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเจ้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า ผิดพลาดอะไรก็กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า